ฝนกระทุกทุกคนเป็นแบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสีอีกแล้วในซ่องสซวซีพะอิสกาสบายดีตอนแรงๆทุกคนตอนนี้สีก็อยู่หาเนาะซึ่งว่ากับร่งสีเมื่อเฮือนและตอนนี้ฝนกระทุกทุกคนเป็นแบบ ครั้งทีว่วิ่ของตีเลยค่ะแตุ่นคนมันตกแบบเปล่ฝปอยๆนะมันยังบริตกแห้งตอนนี้สีกำลังสนะีเหมือทุกคนคือว่ามันสีแห้งขึ้นแล้วถ้าว่าฝนตกมี่ก็อากาศคือเสียบหนาวแห้งแล้วทุกคนซึ่งว่าอากาศหนาวกะประมาณสามสีม่เนี่แหลนะทุกคนเมื่อนี้ก็คือมีฝนตกเนาะเป็นมื้อที ซีเป็นเมื่อที่ฝนตกและตไปก็คือสีแบบหนักเขาแห้งมรสุนหนาวแล้วทุคนบังเด้อบังบรรยากาศด้วยสีไทงเบิงบ้ง,งในขณะนี้ก็คือมีลมนะทุกคนมันแบบมันตกแบบฝอยแบบตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงประมาณ สองนาทีนี่เลยทุกคนปะ่ะสีสีได้แข่งเมือเลยได้นี่อยู่ในกองอาซีบูเห็นเนาะทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นแบบนิบๆเนาะป่ะ,ปะทุกคนเกียมตัวปะ่ะทุกคนในขณะนี้สีกกำลังเกี่ยมตัวเมือเนาะกนมันตกแล้กเก็บเเก็บขอปเป็นครั้งเลกเลยทุกคนขามาแจะข่าโดดแล้ว แปลกแบบปกติแหละมันสีโป๊กแล้วนะแต่ว่าอันนี้มันห่างจาก,กโป๊กเป็นแบบต่ปก,กติมันสีแบบต้นเลยเนาะเป็นต้นเดือดเลยอันนี้กับบันทีสาวป่ายอากาศก็คือหนาวแห็นคนในสาวนี้สีซ้อนมาสามตัว คิดว่าแต่ละคาก็คือสีหนาวเปแบบ็นยังไยแดดยวันแถวบ้านสีมันลงนีงอันสลานมามีนต้นไม,นม้เนาะขันแล้วแต่ใครในคิดระจักมาสน,นี่ว้าว อะไเดีอันนี้รู้สึกสั่นแล้วก็มันก็หนะอุ้ยเมืนเ่นี่ก็เป็นมื้อที่สี่แล้วนะทุกคนที่ว่าอากาศมันหนาวมันเย็นแล้วมันมีลม Lòng mày gọt Chị Việt đi đúng ạ ป้อแล้กเสื้อไปโอเคถูกหมดทุกคนเดิออเทนทางกันเลยทุกคนเตรียมเดินทางอันนี้ก็คือสายสีเอจขี่รถจักรนะทุกคนตาละมือสี่กับขี่รถจักรนี่แหละมาบชันกับขี่รถที่ไฟฟ้าแต่รถที่ไฟฟ้าตามันบ่มีแล้วทุกคนก็เลยได้ขี่รถจักรมาก เอา้าฝนเศร้าแล้วทุกคนแต่ว่าลงมาตัะ let's go โคสง let's go ลุกจาาง yeah. <laughs> เยปิดากก่อนปุนยายาเยนาปุยาโค้ชไปทุกคนบ๊ายบายเออไ,ได้นะ คนอาเซียนเฮียานะเิ่งเก๋อยูนะ่ที่ที่นั่งประจําเด้ด็กที่นั่งประจําอาเซียนเนะเอาเซียมพระเท่าเด้ยเนีย่ยเอาอย่าณตดหัวสารทุกคนเวลาที่สีมาะ่ะอ่าเด็กน้อยนี่มากสีมาแบบมาท่าเลยได้แบบ มาถามว่ามาไวามาไวไปป่านั้นคะกินฮอตแน่บึ้งดิทุกคนนี่มาหาแล้วนี่ค่นี่เอ๊ะไปได้รึนะฮะนางดูดีนางนี่น้อยน้ำตาลได้ส่ะอ๋อมานอนเฉพาะนอนใจว๊ะไปเฝ้าครูอ๋อทุกคนอีน้ำตาล มันไปน,นอนแถวก่อไม้สังไฟป,ปไุา,าอืมอวสวยสภาพก็คือแบบจินมีฝนตกด้วยเอ,อ้ยอ,อืออืออ่โอ้เดี๋ยวนดูบะิเห็นเดียวบดมือคืดีเป็นไนด้ไงดูนะอราบก๋มโอ้ท <c oughs> อุกคนมา <c oughs> โอ้ใหญ่กว่าหน้าสสีแล้วนี่กหนาสสีแล้วดูนี่ลูกน้ำตาลดูกุกเก่งมาก่อนตกใจคิดออกมาสิตกแหงฝนสะผัดยิย่มนิดเอาเป็นยังเป็นยังสารข้าสารจะมาทอนุา้สาสาสาีส แการเปสิปปปปค,คิดว่ามันสิตกแห้งทุกคนแต่ที่จริงแล้วมันตกแบบฝอยๆเนาะก็กระตื่นเต้นเลยอันนี้กะถ้ามันตกตอนแรงกระคนเมือ่อื่นเสาก็คือสีแบบหนาวจัดเลยสิบสาคอีงจาวคเนาะเพราะว่ามันหน,น,นาแห้งขนาดเดียวนี่ก็ยังหยิดแล้ว นนี่กตอนที่สีถ่ายลงมันน้อยเน,ยนะยาะใหญ่ไวแต่โบอกทุกคนอาเซียนอาเซียนแ่นดินเก่งถ่ายอยู่เฮือนเนาะเร็วเฮียนอาบได้น้ำมือนีิหนาวตอนตอนที่ยังเด้หนาวเบิ้ตทุกคนเลยจักมือแล้วโบได้อาบนีนมันสากบโบจ้า ไปอาบน้ำเลยทุกคนอาการหนาวก็คือพักพอนพ่นวะมาทุกคนสีจะได้จบคลิปแล้วเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทอมตีเนเดอร์เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเอามันหาเลยเอาเสียเต้นทงดิงดิๆงดิงดิงดิง